วันนี้พีทมีเรื่องเล่าสุดคลาสสิกจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน แต่พีทจะสรุปเรื่องนี้ให้แตกต่างออกไปจากที่คุณเคยได้ยินมา การละครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเห็นดักแด้ที่พร้อมจะกลายเป็นผีเสื้อในอีกไม่กี่ชั่วโมง เขาจึงนั่งรอเพื่อที่จะได้ดูความสวยงามของมันเป็นคนแรก ผีเสื้อค่อยๆเจาะรังไหมเป็นรูเล็กๆ เตรียมที่จะออกมา มันดิ้นไปมา แต่ไม่ว่าดิ้นแรงเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถออกมาได้ ชายคนนั้นตัดสินใจที่จะช่วยผีเสื้อออกมา เขาเอากรรไกรมาตัดรังไหมให้เป็นรูที่ใหญ่ขึ้น และผีเสื้อก็ออกมาอย่างง่ายดาย แต่ว่าผีเสื้อที่ออกมานั้น ตัวมันใหญ่ผิดปกติ และปีกของมันก็เล็กเกินกว่าที่จะใช้บินได้ สุดท้าย ผีเสื้อต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นไปตลอดชีวิตของมัน ชายคนนี้เขาไม่เข้าใจว่าการที่ผีเสื้อจะออกมาจากรูเล็ก ๆ ได้นั้น มันจำเป็นต้องใช้เวลา ต้องอดทน เพื่อที่จะได้เอาของเหลวในร่างกายของมันไปไว้ที่ปีก ให้ตัวมันเล็กลงและปีกจะ